ครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็นในส่วนของสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์นะครับ ซึ่ง อี พี นี้ก็คือเป็น อี พี สาม แล้วนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้รีวิวมาตั้งนานนะครับซึ่งซึ่งเมื่อก่อนนะครับผมจะทานเป็นในส่วนของ สมุนไพรคุณสัมฤทธิ์นะครับที่เป็นในส่วนของตัวกระปุกนะครับที่มีชื่อว่าสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์กำลังช้างสารนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมารีวิวในส่วนของสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์ชางสารนะครับผมอ่าเรามาแยกกันก่อนนะครับผมอันนั้นนะครับที่เป็นกระปุกนะครับสีเหลืองแบบนี้แบบนี้เลยลักษณะคล้ายๆกันเลยเหมือนกันเลยนะครับอันนั้นจะถ้าเป็นกระปุกจะเป็นช้างสารนะครับแต่ถ้าเป็นกล่องแบบนี้นะครับเป็นซองแบบนี้ นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นชางสารนะครับสองแล้วก็ความแตกต่างของ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็คือในเรื่องของสรรพคุณสมุนไพรนะครับผมที่ เต็มไปด้วยในเรื่องของสมุนไพรหลายหลากชนิดมากกว่าในส่วนของตัวสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์ช้างสารตัวนั้นนะครับแต่ถามว่า เหมือนกันไหมสรรพคุณเหมือนกันคล้ายกันแต่อันนี้จะมีสรรพคุณในส่วนของสมุนไพรที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวเก่า นะครับผมจะมีอะไรบ้างล่ะที่เพิ่มมาจากที่ผมอ่านนะครับก็มีถั่งเช่านะครับผมเห็ดหลินจือสมอไทยพิเภก นะครับผม กระเทียม นะครับผมก็นี่เลยตามนี้เลยนะครับหรือสอบถามในส่วนของ เพจของคุณสัมฤทธิ์ก็ได้นะครับผมจะมีแอดมินคอยตอบคำถามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมทีนี้เราจะมา คุยในเรื่องของการทานไปแล้วนะครับผมจากที่ผมได้ทานในส่วนของช้างสารไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมเอ่อทานเข้าไปเนี่ยตอนแรกผม ก็ตื่นก็ค่อนข้างที่จะเช้าเหมือนกันนะครับผมพอตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้เพลียนะครับหลายๆคนก็อาจจะเป็นนะครับแต่ทานตัวช้างสารไปแล้วเนี่ยตื่นขึ้นมานะครับผมจะไม่รู้สึกเพลียเลยนะครับผมเพราะจะมีในส่วนของถั่งเช่า เออ อ่าถั่งเช่าเข้ามาช่วยในเรื่องของทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าสมองไม่เพลียนะครับหรือหรือใครทำงานเหนื่อยๆเนี่ยเนี่ยก็ทานตัวนี้แนะนำเลยนะครับผมจะไม่ให้สมองมันล้านั่นเองนะครับผมแต่ถ้าผมทานเหรอผมทานวันละสอง สี่เม็ดก็คือทานตื่นขึ้นมาผมทานเลยนะครับผมแล้วก็ก่อนนอนอีกสองเม็ดทั้งหมดสี่เม็ดนะครับผมกล่องหนึ่งก็จะทานได้เดือนหนึ่งเดือน นะครับผมทีนี้หาซื้อได้ที่ไหนนะครับผมก็หาซื้อได้ตามร้านขายยานะครับผมแต่แนะนำนะครับผมถ้าเป็นซื้อข้างนอกนะครับโดยที่ไม่ใช่ของบริษัทเนี่ยนะครับสังเกตได้เลยว่าถ้าเป็นของแท้ของคุณสัมฤทธิ์นะครับผมทุกผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะครับผมจะมีในส่วนของตัวนี้เห็นไหมครับนี่ อ่าจะมีในส่วนของ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับผมสแกนนะครับผม ก็คือรับรองได้ว่าคุณจะได้รับของแท้อ้อแป๊บหนึ่งนะครับผมไอ้ตัวเนี้ยถ้าสั่งจากบริษัทเนี่ยนะครับผมตรง คิว อาร์ Code เนี่ยเขายังจะไม่มีการขูดนะครับผมต้องมาขูดเองแล้วก็เอาสแกนเข้าไปแล้วผมก็ สแกนเขาว่าของคุณเป็นของแท้แน่นอนนะครับไม่ย้อมแมวนะครับซึ่ง ตัวนี้นะครับผมแน่นอนหนึ่งพกพาง่ายสองสะดวกนะครับผมหนึ่งซองก็จะมีมีสิบแคปซูล อ่า สิบแคปซูลใช่ นะครับผม ก็แนะนำนะครับให้ทานอาหารครบห้าหมู่ไปด้วยนะครับผมให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่อันนี้คือเสริมให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่พอเพียง เอ่อที่ขอประทานโทษ เสริมเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ดีที่ร่างกายขาดนะครับผมอย่างไรแล้วก็ตามนะครับผมผมก็ฝากในส่วนของชางสารด้วยนะครับผมหากใครมีในเรื่องของกำลังวังชาตกบกพร่องนะครับแนะนำในตัวช้างสารตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับ อี พี ต่อไปผมจะมารีวิว อีกนะครับผมรับรองว่าเด็ดกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอฝากด้วยนะครับผมสวัสดีครับ